ในทุกยุคจะมีบางปี ที่ไม่ได้ถูกจำว่าเป็นปีแห่งกำไร แต่ถูกจำว่าเป็น ปีที่คนทั้งโลกต้องจัดตำแหน่งชีวิตกันใหม่ ปี 2026 กำลังจะเป็นปีประเภทนั้น มันไม่ใช่ปีที่คุณเข้าตลาดแล้วหวังให้ทุกอย่างขึ้น แต่มันคือปีที่ใครยืนอยู่ตรงไหน จะสำคัญกว่าทุกอย่างที่คุณถืออยู่ เพราะอะไร เพราะโครงสร้างใหญ่ของโลกการเงินกำลังเปลี่ยนไปพร้อมกันหลายด้าน ในแบบที่เราไม่ค่อยมีโอกาสเห็นบ่อยนัก ในช่วงชีวิตคนหนึ่งคนหนึ่ง ราคาสินค้าไม่ได้เด้งชั่วคราว แต่มันขยับฐานใหม่ถาวร ตลอดช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา คนส่วนใหญ่รู้สึกเหมือนของแพงขึ้นชั่วคราว แล้วรอให้ราคากลับมาเหมือนเดิม แต่ความจริงคือ ราคาสินค้าจำเป็นจำนวนมากได้ถูกขยับฐานใหม่ไปเรียบร้อยแล้ว ค่าอาหาร ค่าขนส่ง ค่าเช่าบ้าน ค่ารักษาพยาบาล สิ่งเหล่านี้ไม่ได้ขึ้นเพราะร้านค้าอยากขึ้นราคา แต่ขึ้นเพราะสามแรงใหญ่ที่ผลักพร้อมกัน ต้นทุนพลังงานที่สูงและผันผวน ต้นทุนแรงงานที่ต้องปรับตามค่าครองชีพ ต้นทุนหนี้และดอกเบี้ยที่ประเทศต้องแบกมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อโครงสร้างต้นทุนใหม่ถูกล็อก ราคาปลายทางของผู้บริโภคก็จะไม่ยอมลงกลับเหมือนเดิมอีก ปี 2026 เลยไม่ใช่ปีที่เรารอราคาเก่ากลับมา แต่เป็นปีที่เราต้องถามตัวเองว่า เราจะใช้ชีวิตยังไงในโลกที่ราคาชุดใหม่ กลายเป็นราคาปกติไปแล้ว 2. พลังงานกลายเป็นอาวุธ ไม่ใช่แค่ต้นทุน พลังงานเคยเป็นคำที่อยู่ในข่าวเศรษฐกิจ แต่วันนี้มันคือคำที่อยู่ในข่าวการเมืองระหว่างประเทศ ประเทศผู้ผลิตพลังงานเริ่มใช้น้ำมัน ก๊าซ และไฟฟ้า เป็นเครื่องมือทางยุทธศาสตร์ เพื่อแลกเปลี่ยนทางการทูตและกดดันทางเศรษฐกิจ ทุกครั้งที่พลังงานขยับ ต้นทุนของทั้งโลกจะสั่นตามทันที โรงงาน ระบบขนส่ง เกษตร บริการ ธุรกิจออนไลน์ที่พึ่ง Data Center ทั้งหมด ถ้าพลังงานไม่หวนกลับไปถูกเหมือนเดิม เราไม่มีทางเห็นยุค ค่าครองชีพถูกมากอีกแล้ว ปี 2026 จึงเป็นปีที่คุณต้องมองให้ทะลุว่า คุณอยู่ในชีวิตแบบกินพลังงานหนัก หรือกินพลังงานเบา การจัดตำแหน่งชีวิตให้สอดคล้องกับโครงสร้างพลังงาน คือความได้เปรียบใหม่ที่หลายคนมองไม่เห็น 3. เงินเฟ้อที่ฝังลึกกับค่าเงินที่อ่อนแบบเงียบๆ ตัวเลขเงินเฟ้อบนจอทีวีอาจจะดูเหมือนลดลง แต่เงินในกระเป๋าคุณกำลังยืนยันอีกอย่างหนึ่ง ถ้ารายรับคุณเท่าเดิม แต่ใช้ชีวิตแบบเดิมไม่ได้ นั่นไม่ใช่เรื่องความรู้สึก นั่นคือหลักฐานว่าค่าเงินที่คุณถืออยู่กำลังอ่อนลงจริงๆ โลกกำลังเข้าสู่ยุคที่เงินถูกผลิตได้ไม่จำกัด แต่ของจริงในโลกผลิตได้จำกัดมากขึ้นเรื่อยๆ ความต่างระหว่างเงินกระดาษที่พิมพ์เพิ่มได้ กับสินทรัพย์ที่ผลิตเพิ่มไม่ได้ จะถูกขยายกว้างขึ้นทุกปี ปี 2026 จึงสำคัญมาก เพราะมันคือช่วงเวลาที่คนต้องเลือกข้าง ระหว่างถือแต่เงิน กับเริ่มถือในสิ่งที่เงินพิมพ์เพิ่มไม่ได้ 4. แล้วจัดตำแหน่งชีวิตหมายถึงอะไรในเชิงปฏิบัติ คำนี้ฟังดูเข้าท่า แต่ความหมายจริงตรงไปตรงมามาก การจัดตำแหน่งชีวิตในปี 2026 คือการทบทวน 4 เรื่องนี้ให้ชัด 1. รายได้ของคุณมาจากไหน และเสี่ยงกับอะไร รายได้มาจากนายจ้างคนเดียว มาจากอุตสาหกรรมที่โดนพลังงานกดดันหนัก หรือมาจากทักษะที่โลกใหม่ยิ่งต้องการ ในระบบที่ผันผวนขึ้นทุกปี รายได้ทางเดียวเท่ากับความเสี่ยงสูงที่สุด 2. ค่าใช้จ่ายถาวรของคุณผูกกับอะไรบ้าง บ้านที่อยู่ วิธีเดินทาง สไตล์การใช้ชีวิต คุณกำลังใช้ชีวิตแบบยุคพลังงานถูก ในโลกที่พลังงานไม่ถูกแล้วหรือเปล่า 3. สิ่งที่คุณสะสม เป็นเงินแบบไหน คุณสะสมแต่ตัวเลขในบัญชี หรือเริ่มมีสัดส่วนของสินทรัพย์ที่ไม่ถูกสร้างเพิ่ม เช่น ทองคำ ที่ดิน หรือสินทรัพย์ดิจิทัลที่มีจำกัด เพราะในโลกที่เงินผลิตได้ไม่จำกัด คนที่ถือแต่เงินกำลังยืนอยู่ฝั่งที่เสียเปรียบมากขึ้นทุกปี 4. ทักษะที่คุณมีจะยังมีค่าในโลกอีก 5-10 ปีข้างหน้าหรือไม่ AI Automation และโครงสร้างการทำงานแบบใหม่กำลังจัดลำดับคุณค่าแรงงานใหม่ทั้งหมด ปี 2026 จึงไม่ได้ถามแค่ว่า คุณมีอะไรอยู่ในพอร์ตบ้าง แต่ถามว่า ทักษะคุณอยู่ตำแหน่งไหนบนกระดานใหม่ของเศรษฐกิจโลก 5. ปีที่ไม่ใช่ปีของโชค แต่เป็นปีของการวางตัวเองให้ถูก หลายคนยังมองปี 2026 เป็นปีลุ้น ว่าตลาดจะขึ้นหรือลง ดอกเบี้ยจะเพิ่มหรือลด บิตคอยน์จะวิ่งหรือจะพัก แต่สำหรับคนที่มองภาพยาว ปีนี้ไม่ใช่ปีของการเดา แต่เป็นปีของการจัดเรียงใหม่ จัดโครงสร้างรายได้ จัดโครงสร้างค่าใช้จ่าย จัดโครงสร้างทรัพย์สิน และจัดโครงสร้างตัวตนทางเศรษฐกิจของตัวเอง เพราะไม่ว่าตลาดจะขึ้นหรือลงในปีเดียว สิ่งที่สำคัญกว่า คือคุณยืนอยู่ฝั่งไหนของการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ ฝั่งที่ต้นทุนชีวิตสูงขึ้นทุกปี แต่รายรับและสินทรัพย์ไม่ตามขึ้นไป หรือฝั่งที่แม้โลกจะผันผวน แต่คุณถือของถูกต้อง อยู่ในโครงสร้างรายได้ที่สอดคล้องกับอนาคต และไม่ต้องภาวนาให้ทุกอย่างกลับไปเหมือนเดิม ท้ายที่สุด โลกการเงินไม่เคยให้รางวัลกับคนที่เดาถูกครั้งเดียว แต่มันให้รางวัลกับคนที่วางตัวเองถูกฝั่งในช่วงเวลาสำคัญ ปี 2026 จึงไม่ใช่ปีที่เราลุ้นโชค แต่มันคือปีที่เราต้องถามตัวเองให้ชัดว่า เราจะยืนอยู่ตรงไหน เมื่อโครงสร้างของโลกการเงินไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้ กด Subscribe ช่อง spyFuture ไว้ แล้วเราจะจับตาดูไปด้วยกัน สวัสดีครับ